ครับวันนี้มาพบกับน้องออโต้ อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมสิพามาใส่เบ็ดนะครับ เขางามงามนะครับเขา ผมสิพามาใส่เบ็ดเลยนะครับจริงๆเบ็ดผมก็หลายอยู่นะครับ ผมแบ่งมาใส่นะครับผมสิพามาใส่เลยนะครับ เอามาเลยนะครับเหยื่อจะเป็นเหยื่อกบนะครับ เหยื่อกบน้อยนะครับ เบ็ดประมาณ3หลังนะครับเหยื่อกบน้อยนะครับผมสิพามาใส่เลยนะครับ หมองใส่มันจะเป็นหมองหกแน่นะครับ หมองหกมันปลามันสีหมองหันนะครับ นี่ครับผมพบต่อแล้วครับหมองหนึ่งครับ สิพามาใส่เลยนะครับ เหยื่อกบน้อยนะครับ เหยื่อกบนะครับ ผมมากับ ลุงกับอ้ายผมนะครับ สิพามาใส่เหยื่อกบเลยนะครับ นี่นะครับกบน้อย นี่ครับกบน้อย ผมจะพามาใส่เลยนะครับ นี่นะครับวิธีการใส่กบนะครับ มันก็ปลดเบ็ดออกก่อนนะครับ เรียบอย่างนั้นนะครับ นี่นะครับวิธีการเสียบเหยื่อนะครับ เอา จับกบไว้แน่นๆนะครับ ปักตะขอไปที่เขา นี่นะครับนี่ครับ เขาไต่ข้างมานะครับ เสียบสอดขึ้นมานะครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวแล้วนะครับ นี่ครับ เราก็จะมาเป็นหมอใส่กันเลยนะครับ นี่นะครับหมอใส่เรา นี่ครับหมอใส่เขาเอาไปใส่อีกก็ได้นะครับ นี่นะครับของงามๆนะครับ เขาดำก็มีนะครับ นะครับของผมเห็นอีกแล้วครับหมองนึงครับ เสียบเหยื่อกะเสียบคือเก่านะครับเสียบเหยื่อครับ กบน้อยนะครับ มันคือเอาอย่างนี้นะครับเพราะว่า มันมีแนวสมในนะครับ นี่นะครับตัวที่สองหลังที่สองนะครับ ออกสิบันเสียบเนี่ยคือเก่าเลยนะครับวิธีการเสียบเนี่ย นี่นะครับ เราต้องจับขามันนะครับ มันจับขามันสิรุดนะครับนี่ครับปัก บนนี้เสียบสอดนะครับแต่มันบ่สอดมันบ่ได้ครับ นี่ครับเนี่ยกบ นี่ได้แล้วมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับหลังที่สามครับผมจะวางใส่แล้วนะครับ หลังที่สามใส่นี่นะครับ นี่ครับหลังที่สาม เสียบคือเก่าครับบ่ได้เสียบ แบบใหม่นะครับเสียบคือเก่า จะต้องเอากบน้อยอย่างเดียวนะครับ เบิ่งเลยนะครับ นี่ครับมองที่ใส่
ลงสูง
ครับน้องออโต้ก็ขอลาไปก่อนครับอย่าลืมรับชมคลิปใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ